ภรรยาน้อยใจวางแผนหนีอยู่บ้านพักคนชรา เปิดบ้านเคนธีรเดช วินาทีหน่อยขอเลิก โทรข้ามประเทศเสียห้าแสนถือเป็นครอบครัวที่หลายๆบ้านรักและชื่นชอบสำหรับครอบครัวของพระเอกตลอดกาล เคนธีรเดชวงศ์พัวพาน และภรรยาหน่อยบุษกรที่มีลูกชายสุดที่รักสองคน คือน้องคุณน้องจุน นอกจากนี้ยังได้รับคำชมในเรื่องของการเลี้ยงลูก รวมไปถึงความรักของหน่อยเคนที่จับมือกันมาถึง ยี่สิบสาม ปีแล้ว แต่ใครจะรู้ว่าอีกมุมโรแมนติกของครอบครัวก็มีเรื่องให้หยุมหัวกันอยู่บ่อยๆ ถึงขั้นวางแผนอยู่บ้านพักคนชราเลย มาดูตอนนี้แล้วแบบเวลาเราไม่สบายไม่เห็นมีใครสนใจฉันเลย วันที่พี่เป็นโควิด อันนั้นมันทำให้พี่รู้สึกว่าสุดท้ายกูต้องไปอยู่บ้านพักคนชราแน่เลย คือไม่มีใครสนใจเราเลยจริงๆนะเฮ้ย พี่ต้องโทรไปอยู่โรงพยาบาลดีกว่า ให้พยาบาลส่งข้าวส่งน้ำก็ยังดี ตรงนี้เล่าเหมือนตลกณตอนนั้นมันไม่มีตลกใช่ไหม ไม่ตลกไม่ตลก น้ำตาตกใน ได้บอกความรู้สึกนี้กับพี่เคนไหม บอกบอก แทบจะไม่มีเรื่องกันเลย เพราะเหตุการณ์อีกอันหนึ่งพี่กักตัวอยู่ในห้อง แล้วเขาจะใช้บริการข้างนอกได้ เขาจะเดินอยู่ พี่ก็เปิดหน้าต่างออกไป อยากได้น้ำที่อยู่ในตู้เย็น นางกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ ก็เดินไปหยิบน้ำมาให้ แล้วนางก็ขว้างน้ำเข้าหน้าต่าง เชื่อเปล่าว่านางขว้างแม่นมาก แหมะเข้าตรงกลางลูกตาของพี่เขียว แล้วพี่ก็แบบฉันเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ฉันต้องเข้าโรงพยาบาลอีกหรอ ก็ปรีดนิดนึง แต่เขาบอกไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่หลบเอง ฉันก็ต้องหลบหรอ ทำไมเธอขวางขนาดนั้น แล้วทำไมเธอต้องกลัวฉันขนาดนั้น คือหายแล้วไม่ได้เป็นอะไรเลย ทุกอย่างเราก็พยายามดูแลตัวเอง ไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนของทุกคน ตอนนี้ปกติแล้ว นี่คือเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเลยเล่าให้ฟัง มีปากเสียงกันแค่ไหนก็ไม่คิดจะปล่อยมือกัน ก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้แหละ คือคนเรามันก็ไม่ได้ perfect ขนาดนั้น มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ จริงๆต่อให้ไม่ว่าคนไหนจะดีที่สุดแล้ว มันก็จะมีมุมให้แบบนาน คือบางทีอะ มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับเขา แต่ในมุมเราอยากจะหยุมหัว พี่ก็เลยคิดว่าอย่าเอาอารมณ์ของเราไปตัดสิน ปล่อยเขาไป มีวันหนึ่งบอกเลิกด้วยนะ หน่อยบอกเลิกเคน เราจะไม่คบกันต่อไป ไปบอกเขาว่าเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์แล้ว เราเป็นพี่น้องกันแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้อนาคตจะยังไง คบกันปีหนึ่งเธอมาบอกเลิกฉันกลางคัน หรือปีสองเธอมาบอกเลิกฉัน เป็นพี่น้องกันดีกว่า เขาก็บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้น ถ้าจะเลิกก็ให้เลิกที่เขาไม่ดี อย่ามาเลิกเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้ ให้โอกาสเขาหน่อย เคนเล่าบ้างว่า ตอนนั้นเขาพูดเรื่องอายุ เหตุผลเรื่องวัย เลยบอกไปว่าไม่ได้เป็นไรแต่อย่าเลิกกันเพราะอายุ ถ้าจะเลิกให้เลิกเพราะเป็นคนไม่ดี ทำอะไรที่เขาไม่ชอบ จะเลิกเพราะเราอายุต่างกันมันไร้สาระ บอกเขาแบบนี้ก็บอกให้ดูไป คบกันไปแบบนี้แหละ เคนยอมรับว่าตอนนั้นอยู่อังกฤษค่าโทรศัพท์มาสองล็อต พอสิ้นเดือนแม่ถามว่าเคนเกิดอะไรขึ้น ค่าโทรศัพท์ห้าแสน ต้องโทรเคลียร์ไงสมัยก่อนอยู่เมืองนอก จะโทรมาเมืองไทยต้องผ่านโอเปอเรเตอร์กลาง